สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ เรื่องด่วนที่คุณต้องรู้ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วขออนุญาตเช็คพลังงานนิดนึงนะคะ ตัวอักษรนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้เนาะ ตัว K ตัว B C แล้วก็ C G นะคะ เรื่องด่วนที่คุณต้องรู้ อืม Oh my god Seven of Wands นะคะ แล้วก็ The Sun เรื่องด่วนเนาะ ถ้าช่วงนี้เหมือนบางคนอาจจะแบบกำลังมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ หรือว่าแบบเหมือนมีภารกิจอะไรบางอย่าง มันเป็นฟีลลิ่งของคนที่แบบต้องสู้อะ ต้องผ่านไปให้ได้ มีเรื่องราวที่คุณเผชิญนะคะ จะเป็นปัญหาหนักเบายังไงไม่รู้แหละ แต่อารมณ์อะ บางคนเหมือนกำลังสู้อยู่คนเดียวเนาะ ไม่หันซ้ายมองขวาเนี่ย ไม่ ไม่เจอใครนะคะ แต่ว่าในอีกนัยยะหนึ่งอะ มันก็แปลได้ด้วยว่า แสดงว่าปัญหาเนี้ยค่ะ แค่ตัวคุณคนเดียวก็เอาอยู่ คุณจะจัดการกับปัญหาได้ คุณจะผ่านพ้นกับวิกฤตที่กำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนาะ ความอึดอัดขัดใจ ความที่แบบไม่เป็นอย่างใจ หรือว่ามีใครมาวุ่นวายรุ่มร่ามทำให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจเนี่ย เรารู้สึก รู้สึกเหมือนคุณไม่ยอมแล้วอะ ไม่ ไม่ยอมให้ใครคนนั้น สภาวะแวดล้อมแบบนั้นนะ มากดขี่คุณอีกต่อไป อารมณ์เหมือน เขาเรียกอะไรปลดแอกไหม ไม่ ไม่ขอเป็น เป็นรอง เป็นทาส เป็นที่รองรับอะไรบางอย่างจากบุคคลนั้น จากสิ่งนั้นนะคะ อารมณ์ว่าฉันสู้แล้วแหละเนาะ จักรวาลจะส่งอะไรมาก็ช่าง จะเจอปัญหาอะไรก็ช่าง ตอนเนี้ย ขอ ขอเดินหน้าลุย มันใจมันกำลังใจมันมาเต็มที่แล้วนะ คือไม่มีก็ต้องมีด้วยนะ <laughs> ตอนนี้ คือไม่มีก็ต้องขุดให้มีขึ้นมาให้ได้นะคะ แต่ แต่สำหรับบางคนอ่ะ มันเป็นฟีลลิ่งเหมือนแบบ พอเลือดขึ้นหน้าแล้วคือแบบ มัน เขาเรียกอะไรอะสติปัญญามาเองเนาะคือเขาเรียกอะไรนะมันคล้ายๆกับวิกฤตที่มันมันเกิดแล้วแบบมันทำให้อะดรีนาลีนในในตัวมันเตรียมพร้อมอะมันพร้อมรบ มันพร้อมสู้มันพร้อมที่จะไปต่อนะคะแล้วเรารู้สึกได้ถึง ความมุ่งมั่นของคุณมากๆเลยอารมณ์ตอนนี้เหมือนกับว่า ทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะแบบโฟกัสสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะน่าจะเป็นเรื่องที่ ใหญ่หรือว่ากวนใจหรือว่ามันมันอยู่ต่อหน้ามันเป็นลักษณะของการที่แบบเผชิญหน้ากันอย่างแท้จริงอะ คุณอาจจะ เผชิญหน้ากับตัวเองก็ได้นะเผชิญหน้ากับความกลัวอะไรบางอย่างอะเช่นบางคนแบบกำลังจะ ไปหางานใหม่ใช่ไหมไปสมัครงานไปทำงานที่ใหม่มีการเดินทางเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนมีการโยกย้าย มันต้องสู้กับตัวเองอะสู้กับใจที่มันเคยชินกับคอมฟอร์ทโซนหรือว่า สู้กับบรรยากาศใหม่ๆที่ไม่คุ้นเคยกับคนที่รู้หน้าไม่รู้ใจ กับคนที่ เหมือนคุณอาจจะเริ่มรู้แล้วตอนในตอนนี้ก็ได้นะคะว่าที่เคยคิดว่าเป็นคนที่หวังดีเอาเข้าจริงๆเริ่มไม่ใช่ละ ตัวตนของเขาอาจจะเปิดเผยมาแล้วอาจจะเป็นการแบบเปิดหน้าชนแล้วก็ได้นะคะแบบฉันรู้นะฉันรู้ว่าเธอทำอะไร เธอก็เตรียมตัวแล้วกันเพราะว่า จากนี้ต่อไปคือไม่ยอมแล้วนะคะไม่ยอมจำนน ไม่ยอมถูก โยนความผิดใส่ง่ายๆอีกต่อไปมันเป็นภาวะของคนไม่ยอมอะไม่ยอมเราก็จะสู้เราก็จะสู้อย่างถึงที่สุดด้วยนะ สู้โดยที่ ไม่สนใจด้วยว่า ผลจะเป็นยังไงอะคือขอสู้ให้ถึงที่สุดอะไม่ไม่ขอยอมแพ้กับปัญหานี้โดยที่ไม่ได้สู้เลย เราคิดว่าส่วนใหญ่อะแต่ละคนอะเหมือนเจออาวุธที่จะเอาไปจัดการกับปัญหาหรือเอาไปฟาดกับใครบางคนด้วยนะคือถ้าจะต้องไปไฟท์อะไรกับใครอะมีเรื่องขึ้นทรงขึ้นศาลหรือว่า มีปัญหาที่ต้องสะสางอะค่ะเหมือนตอนเนี้ย เรารู้สึกว่าคุณน่าจะเตรียมพร้อมมาประมาณนึง สมมุติว่าถ้ามีคดีความใช่ป่ะคะก็จะต้องเตรียมหลักฐานเตรียมเอกสารอะไรประมาณนึงแล้วแหละคือมันเป็นลักษณะของคนที่สู้แต่ว่าไม่ได้สู้ด้วยมือเปล่าอะสู้แบบมีของติดไม้ติดมือมาด้วยมีอาวุธว่างั้นเถอะ สำหรับบางคนอาวุธอาจจะเป็นสติปัญญาก็ได้นะเป็นวิธีการคิดการอ่านแบบ มีทฤษฎีอะไรบางอย่างมีหนทางของตัวคุณเองอะ แล้ว เรารู้สึกว่าพอจิตใจมันมีกำลังเนาะมันมีความฮึกเหิมมันมีความกล้าหาญนะ อยู่ๆปัญหาที่เรารู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณเคยกลัวมันมากๆนะ แต่ก่อนหน้านี้มันเหมือนปัญหาดูใหญ่แต่ตอนนี้พอแบบกำลังใจมาดีอะอาวุธก็เตรียมมาพร้อมอะ มันเหมือนกับ ปัญหาเขา เล็กลงไปโดยปริยายทั้งๆที่ ขนาดของปัญหาไม่ได้เล็กลงเนาะแต่เพียงแต่คุณอัพขนาดใจอะให้มันใหญ่มากขึ้นอะ ใหญ่ซะจน กลายเป็นปัญหาไม่ได้ไม่ได้น่ากลัวเหมือนตอนแรกหรือว่าไม่ได้รู้สึกเหมือนตอนแรกหรือว่าตอนเนี้ย คือแทบจะสลัดทิ้งความกลัวไปได้เลยแล้วก็สามารถแบบ พร้อมรบอะอารมณ์อารมณ์คนแบบฉันพร้อมรบนะคะ แต่ที่น่าสนใจก็คือ เรารู้สึกว่าถ้าคุณ รักษาระดับพลังงานนี้ต่อไปไว้ได้นะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเนี้ยจะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ คือถ้าจะไปสู้อะ เราให้เก้าสิบเจ็ดเลย เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือแบบ เหมือน ค่อนตัวคุณอะ กำธงแห่งชัยชนะเอาไว้แล้วเนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่าคือ จริงๆที่แพ้ชนะบางทีมัน ไม่เกี่ยวกับ ท่าทางการออกอาวุธหรือใครมีอาวุธมากกว่ากันหรือใครฉลาดกว่ากันนะบางทีมันเป็นเรื่องของใจนะ แล้วก็คิดว่าไม่ใช่ความบังเอิญที่ช่วงนี้คุณใจใหญ่กว่าเดิม แต่คิดว่าก็น่าจะสะสม บุญบารมีหรือว่าสะสมวิธีการจัดการผู้คนมาประมาณนึงแล้วแหละอาจจะแบบ เมาหมัดไปช่วงนึงอะแต่ช่วงนี้เริ่มตั้งหลักได้แล้วเริ่มเริ่มยืนหยัดได้แล้ว เริ่มมีหนทางมีความเชื่อมั่นในตัวเอง หรือถ้าไม่มีอะไรเลยก็คือแบบ เป็นฟีลลิ่งของของคนที่แบบบ้าระห่ำไปแล้วนะตอนเนี้ย แต่มันเป็นบ้าระห่ำแบบมีสตินะไม่ใช่แบบว่าฟาดหัวฟาดหางไปเรื่อยโดยที่ไม่มองซ้ายไม่มองขวาไม่รู้แม้กระทั่งว่าศัตรูอยู่ตรงไหนตอนนี้คือรู้เลยรู้เลยว่าอะไรเป็นปัญหา ของชีวิตตัวเองแล้วจะแก้ไขปัญหายังไงก็รู้ วิธีการลงมือก็รู้แผนการก็มีอาวุธก็มีนะคะ คือมันมันเป็น action ไปแล้วแบบเกินครึ่งไปแล้วที่เหลือก็แค่แบบประลองฝีมือกัน แต่ เรามี sense ว่า อยู่ๆคุณจะก้าวข้ามผ่านปัญหาได้ไปอย่างงงๆอะทั้งๆที่ตอนแรกรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่น่าจะไม่น่าจะรอดไม่ไม่น่าจะผ่านไม่น่าจะข้ามพ้นนะคะ กลายเป็นใจที่ยิ่งใหญ่ ทำให้แสงสว่างในชีวิตเข้ามาหาคุณอย่างง่ายดาย กลายเป็นว่าปัญหามาสร้างปัญญาให้ชีวิตคุณ มาสร้างโอกาสให้ชีวิตคุณ ทำให้คุณเติบโตมากขึ้น มันมันเหมือนมันเหมือนเขาแกล้งเฉยๆนะ มันเหมือนแบบจักรวาลเขาแกล้งเฉยๆว่าคุณเอาจริงไหม The Hermit นะคะ เขาอยากรู้ว่าคุณแบบ เอาจริงไหม สติปัญญาแบบ เหมือนเหมือนมามาเตือนสติปัญญาคุณมากกว่า อยากให้คุณแบบ ไม่อยากให้คุณทิ้งเรื่องเนี้ย อยากให้คุณรักษาไหวพริบปฏิภาณ อยากให้คุณ บำเพ็ญเพียรภาวนาหรือว่ามีอะไรบางอย่าง เป็นที่พึ่งในใจอะที่ผ่านมาคุณอาจจะ สูญเสียความศรัทธาในเรื่องบางเรื่องในบางสิ่งบางอย่างไปนะ แต่ตอนนี้เหมือนเหมือนจักรวาลเขาตั้งใจที่จะส่งปัญหามาบีบคั้นให้คุณกลับไปศรัทธา บางสิ่งบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง หรือว่า ถ้ามันมืดมืดมิดหนทางมากๆอะจักรวาลเขาอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วแสงสว่างอยู่ในตัวคุณเอง อยู่มาเนิ่นนานแล้วอยู่ตลอดมาแล้วก็จะอยู่ตลอดไปนะคะ เหมือนเหมือนมาเคาะอะ มาเคาะสนิม มามาช่วยแบบ มาสั่นกระดิ่งเรียกเนาะว่าความสุขอยู่ตรงนี้นะคะ สติปัญญาอยู่ตรงนี้ คือเมื่อไหร่ก็ตามอ่ะขอให้มีสติปัญญาไว้ก่อนขาดอะไรก็ได้นะอย่าขาดอย่าขาดสติปัญญาเพราะว่า สติปัญญาเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้คุณ มองเห็นทางออกอ่ะ ไม่ได้แบบว่าเจอปัญหาแล้วก็มึนงง ทนไม่ไหว อ๋อเอสปอน <laughs> ผ่านพ้นจากเรื่องนี้ไปเนี่ยความสุขตามมาเพียบเลยนะคะสิ่งที่เคยหวังสิ่งที่เคยอยากได้อะก็จะได้ด้วยนะอารมณ์เหมือนเหมือนเด็กสอบเสร็จแล้วแบบผู้ใหญ่ให้รางวัลเลยอะ อย่างเร็วที่สุดนะไม่เกินแปดวันไม่เกินแปดอาทิตย์นะคะมันจะเป็นช่วงรอยต่อที่แบบ มันจะพลิกชีวิตคุณอะ จากที่แบบเคยตัน จะกลายเป็นแบบเหมือน เหมือนจากมืดไปสว่างเลยนะมันมันพลิกกลับด้าน ค่อนข้างชัดเจนแล้วก็ค่อนข้างแบบไปสุดมากอะตอนเจอปัญหาก็เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะอึดอัดใจสุดๆอะแต่พอผ่านได้ก็โล่งใจสุดๆเหมือนกัน กลายเป็นตัวคุณอะไปค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในตัวของคุณเอง หรือว่า ถ้าไม่ได้ค้นพบบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวคุณเอง คุณจะได้รับการประทานของขวัญ จากจักรวาลนะคะ มาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าการกระทำของคุณอะมีผลลัพธ์เสมอ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปลูกไว้อะคุณจะต้องได้รับในภายหลังเนาะ ปิดท้าย Seven of Swords นะคะ ปิดท้ายมารก็จะแพ้ภัย คนที่คิดไม่ดีทำไม่ดีกับคุณนะคะ จะต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านไป หรือใครที่เคยทำอะไรไว้ค่ะ เหมือนมาชดใช้กรรมอะชดใช้เสร็จแล้วก็เลิกลาแยกย้ายต่อกันนะคะ จบสิ้นกันเสียทีเนาะ ไม่ต้องผูกใจเจ็บกันอีกต่อไป เขาก็ มันลักษณะค่อนข้างดีนะ เรารู้สึกเหมือนเหมือนเรื่องนี้จะ จบแบบ happy ending นะคะ คุณก็จะได้รับในสิ่งที่คุณสมควรจะได้ ส่วนเขาก็จะต้องไปอยู่ในพลังงานที่เขาสร้างมา ถ้าเขาแบบขุ่นมัว ยังคง toxic อะค่ะ ชีวิตเขาก็จะต้องหลุดออกจากตัวคุณไป ในขณะที่คุณขยับตัวสูงขึ้นอะเลเวลคุณ up ขึ้นอะคุณก็จะไปเจอสังคมใหม่ ผู้คนแบบใหม่ ของขวัญชิ้นใหม่ในชีวิตของคุณ เป็นการเป็นการเหมือนมาเจอเพื่อจบนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย